รถเพื่อนเราในวันนี้คุณณัฐพงษ์นินแก้วขอนำเสนอรถของเขา ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วทุกคนคงเข้าใจนะครับว่าเป็น Isuzu ที เอ็กซ์ หัวยาว แต่ความจริงจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูในรายละเอียดกันเลย ถ้าจะบอกว่าเป็น ที เอ็กซ์ เครื่อง ดี เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ และดันจะไปยกคนอื่นนั้น เพื่อนๆคงไม่เห็นด้วยแน่นอนครับ ยิ่งอยู่บริเวณแถววังน้ำเขียวด้วยแล้ว ทั้งเขาทางลาดชัน แต่เพราะนั่นมันไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วคัสซีคันนี้เป็นของรถดอทนะครับ คานหน้าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคานหน้าใหญ่ของ ที ดี ห้าสิบ ตัว สองร้อย แรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเฟืองท้ายก็กลายเป็นสูตรสำเร็จไปแล้วครับ หัวยาวเฟืองท้ายฟูโซ่ สิบ ตัน เพื่อรับงานหนักๆหน่วงๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ทีเด็ดมันอยู่นี่ครับ จะไปยกเพื่อนเขาจะไปลากเพื่อนเขาหนัก ยี่สิบสามสิบ ตัน มันต้องนิสสัน พี อี หก ครับ ตัวนี้ธรรมดาไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นของ ซี ดับเบิลยู สี่หนึ่ง นะครับ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า มาทั้งเครื่องและเกียร์เลยทีเดียว เอ๊ะ เครื่องนิสสันใหญ่โตเบ้อเร่อเทอไปวางในหัวยาวแคบๆได้ยังไง ก็ดูตัวผนังห้องเครื่องเขาสิครับ ตัดทำเป็นอุโมงค์เข้าไปเลย เพื่อให้ยัดลงไปได้ คราวนี้นะครับ ไปไหนก็ไปได้ เครื่องก็ชักยาว เกียร์ก็รอบช้า เฟืองท้ายก็ดันมาช้าอีก ไปไม่ได้ก็แต่ทะเลและแม่น้ำเท่านั้นแหละครับ และที่เด็ดอันทรงพลังนั่นก็คือ วินของเรียวครับ แถมมีสโลของไดมอนด์เข้ามาอีกนะครับ ไม่เสียชื่อคัสซีดอสเลย ยกพวกอเมริกันมาครบชุด เอาให้มันสมสัญชาติเลยทีเดียว และถ้ามาครบๆแบบนี้แล้วศักยภาพมันจะแค่ไหนกัน เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ชมกันเลยครับ เริ่มจากออเดอร์ผิวๆกันก่อนนะครับ บัสสองชั้นแปดล้อครับ คันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ระบบเบรกยังเป็นลมดันอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นจิฟฟี่นะครับ ถ้าปรับแต่งดีๆ มันก็เพียงพอต่อการใช้งานครับ เดี๋ยวว่าจะไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สโลของไดมอนด์มันจะมีพลังแค่ไหน ดูงานต่อไปนะครับ นี่สิครับ ยกกันมาเป็นพ่วงเลยทีเดียว นี่ขนาดเอาของออกจากหลังกระบะเรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนนอนตะแคงพลิกอยู่ ก็ยังพลิกขึ้นมาตั้งได้ แถมยังลากข้ามเขามาอีก โอ้โห ต้องตบมือให้เลยครับงานนี้ เห็นไหมครับว่าอายุรถไม่ใช่สิ่งสำคัญ รูปลักษณ์ภายนอกก็สิ่งเท่าที่ตาเห็น แต่การใช้งานและการปรับแต่งให้เหมาะสมกับรูปแบบของงานนั้นคือสิ่งที่สำคัญกว่า คุณณัฐพลได้แจ้งมานะครับ สำหรับปัญหาที่เกิดกับรถคันนี้ก็คือเวลาวิ่งในเกียร์สี่และเกียร์ห้านะครับ รถเฟืองท้ายจะหอนครับ แล้วก็มีการกระพือที่เฟืองท้ายก็แน่นอนแล้วครับผม คิดดูนะครับ เครื่องใหญ่โตขนาดนั้น เกียร์ก็ช้า เฟืองท้ายก็ช้า ภาระมันก็ไปอยู่ที่เพลากลางนั่นแหละครับผม ไม่ต้องห่วงทำไมมันถึงจะกระพือแบบนั้น เอารูปโฉมสุดหล่อมาให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูแสนยานุภาพของรถคันนี้นะครับ ก็เข้าไปดูใน TikTok ของคุณณัฐพงษ์นินแก้วกันได้เลย สำหรับใครที่อยากจะนำเสนอราชรถคู่ใจ ก็สามารถติดต่อมาออกในรายการรถเพื่อนเราได้เหมือนกันเลยนะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่